วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองหรือวัดภูเรือมิ่งเมืองชื่อเดิมว่าวัดกริ่งปรเมศวร์ เป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี องค์สมเด็จย่า ทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินบนยอดเขาเพื่อสร้างวัดนี้ เมื่อครั้งเสด็จนำแพทย์อาสาออกช่วยเหลือรักษาราษฎรที่เจ็บป่วย วัดสมเด็จภูเรือตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพอันสวยงามของขุนเขาที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันไปมา อยู่ใกล้กับปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นองค์ประธานสร้าง องค์พระพุทธรูปปางหมอยาเป็นพระพุทธรูปลักษณะนั่งขัดสมาธิราบ เหมือนปางมารวิชัยแต่พระหัตถ์เบื้องซ้ายถือหม้อน้ำมนต์ ประทับขัดสมาธิเพชรบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย และทรงถวายพระนามว่าพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุไวทุลยประภาจอมแพทย์พระกริ่งปวเรศ และทรงถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุไว้ที่องค์พระปฏิมากรนี้ ตัวอาคารมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามยิ่ง หลังคาที่ผสมผสานความงามสไตล์ไม้สนซีดาร์ ผลิตมาจากไฟเบอร์เซเมนต์ที่ใช้นวัตกรรมขั้นสูง น้ำหนักเบางดงามตามแบบ natural look มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย สำหรับวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองมีความโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบของตัวอาคารที่มีสถาปัตยกรรมศิลปกรรม และงานประติมากรรมที่มีความละเอียดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตัวโบสถ์วิหารถูกสร้างด้วยไม้สักที่นำมาแกะสลักลวดลายไว้ได้อย่างวิจิตรบรรจงทั้งหลัง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่ได้ขึ้นไปกราบสักการะ มีโบสถ์องค์ประธานอยู่ตรงกลางและมีอาคารวิหารเล็กๆอยู่ทั้งสี่มุมของตัวโบสถ์ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหยกแกะสลัก สำหรับพระนอนพระวิหารนาคหัวบันไดก็ถูกแกะสลักมาจากหินหยกแม่น้ำโขงอีกด้วย บริเวณโดยรอบสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของอำเภอภูเรือ เพราะอยู่บนยอดเขา บรรยากาศสดชื่นลมพัดเย็นสบายมีความเงียบสงบ เหมาะแก่การนั่งกรรมฐานสมาธิหรือจะพักผ่อนสูดโอโซนหายใจให้เต็มปอดก็สดชื่นไปอีกแบบค่ะ การเดินทางสามารถเข้าได้สองทางคือจากถนนเลยด่านซ้ายเลี้ยวขวาข้างๆกับโรงพยาบาลภูเรือ อีกหนึ่งเส้นทางคือเข้าทางอุทยานแห่งชาติภูเรือ และเลี้ยวซ้ายก่อนถึงวรัญญารีสอร์ท ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายซ่าด้วยค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ